เออ ยัง ไปตีกัน ไป
กระเจ้า
เด้อกับแม่บุญชีออกอันชิมามื้อนี้มาแจ้งเรื่องหนึงเด้อนางเด้อ
โดย
ทางพ่อเฮิมเพิ่นได้โทรหาแม่บุญเมื่อวานนี่ เนาะ
โดย
ที่พ่อเฮิมเพิ่นให้แม่บุญนั่นเอาอันชื่ออันหูกระตายน่ะมาให้ชุมเจ้าแต่วันนี้พ่อเฮิมไปถามแต่งบบ่พอนำเรานะ
โดย
ก็เลยว่าโจ้ก่อนเด้อนางเด้อ
โดย
โดยเพราะว่างบนำพ่อเฮิมหั่น มันบ่แม่นหูกระต่ายถ้าหูกระต่ายนั่นใช้บ่ได้มันต้องเป็นบานลูกกลอน
มันมีลูกกลอนล็อกเลย
มัน ลูกกลอนล็อกแล้วก็มีอันน่ะกุญแจน่ะหน่วยกุญแจล็อกนะ
เออ
ตัวนั้นน่ะมันมันราคาสูงแต่แบบนี้พอเฮอมันเงินเงินด้านเรื่องเดือนละแสนมันบ่พอ
โดย
ไม่แต่ว่ารอต่อไปเด้อนางเด้อ
โดย
โดย ตอนพ่อเฮิมอยู่เมืองพีนหันพ่อเฮิมว่าให้แม่บุญซื้อมาก่อนแต่ว่าแม่แม่บุญนั่นว่าโอเคอยู่แต่ว่าบ่ได้ไปถามราคาเพิ่น โอ้ย เนาะ ทางแม่น้องนิงบ่ได้มาที่บ่นี่คือชิมอยสิมีแท้นี่ เป็นไดเด้ผู้พักปุญญาเราแม่นตายบ่ได้บ่จัก อืม หุ่น มักบวบว่า ยังไม่ใหญ่ไว้แท้นี่ สองหน่วยสิพ่อแกงบ่แล้วน่ะ หน่วยที่สาม ผู้หน่วยที่สี่ อ๋อ อ่ะกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ๆสุขคนเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องไอ้ทางสบุญเข้ามาทางหมู่บ้านพนสิมเนาะพอดีมีเวียกพ่อแม่พี่น้องไอ้เข้ามาทางนี้อีก โอ้ทางนานพักแม่น้องนิง อยู่ในผู้บ่ได้เข้าไปเนาะ ทางเจ้าของเพิ่นอาจสิบ่ได้เข้ามามื้อนี้ เพราะว่า บ่มีหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้ามาก็เราอาจสิเข้ามาอาจสิเมื่อแล้วหรือว่าเรายังบ่ได้มาบ่เนาะ อาจจะมีเวียกส่วนตัวของเราเนี่ยเพราะว่าเรื่องเฮือนเรื่องซ่านของเรานี่ก็คือเฮาแจ้งพ่อแม่พี่น้องแหละ ก็เลยสิซ้ำนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ถามมาอยู่เรื่องเฮือนน้องนิงก่อนสิมีงบตั้งนี่ให้ถมดินก่อนเด้อเพิ่นนะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฉพาะงบที่ซื้อเครื่องให้เพิ่นนี่ก็ยังบ่มีเนาะจะเอาเงินมาแต่ไสเด้เอาดินเข้าให้เราเนาะ เอาดินเขานี่ก็ยังต่ำประมาณหาคันรถพุ่นได้นี่ หาคันเงินคันละสองแสนปลายสามแสนเดี๋ยวไปจักเดือนนี่ มีแต่ว่าคนใดที่ว่าอยากสดซอยแล้วเนาะ กะ ติดสามารถติดต่อมาได้พ่อพี่น้องเอ้ย โดย แห่ทรายแล้วก็กองใหญ่อันเทิบ ปะ ก่อนชีท่านพ่อพี่น้องเอ้ยสิเข้าไปหาทางเด็กๆก่อน วันนี้ มาแต่โรงเรียนนะบ่ อืมคอนกลุ่มๆเจ้า อ้อห่อนแห้งขนาดบัดห่อนกะพุ่น ต้นมะม่วงแตกแตกแล้วสิเป็นอะไรสิเป็นมันแตกแล้วได้นี่ ก็มันห่อน อันนี้ก็ปลูก ยานาง ใบตายหมดเลย สบู่เห็ดแล้วบาดนี้ คอนกลุ่มๆเลยสบายดี อ้าโธ่ ทางหน่อยโดยสบายดีหน่อย แดดได้หน่อยเอ้ยฮ้อนซ้ำ เลิกเรียนนะนาง
ตอนตอนแรกกับบ่ได้เข้า
เอ้า ตอนแรกไม่ได้เข้า
โดย วัดนายล่างถวย นายว่าพักก่อนละวะ
นายล้างถ้วย
โดยมื้ออื่นน่ะไป
เอ้า นายล้างถ้วยลูกน้องมาพัก
โดย
โอ้ แลมนี่เนาะ
โดย
อ่าบ่รอด สบายดี
ไปดี
พูดมายืนพี่มายืนพี่มันจะท่อนแสงเออ โอ้ นายล้างถ้วย
โดย
อืมเป็นเห็ดยังคือล้างถ้วย
เพิ่นกินเลี้ยง
ลูกน้องกินแต่นายล้าง
บ่ นายกินเลี้ยง
โอ้ดูว่าให้ลูกน้องกินได้ นายล้างถ้วยนะ บ่แม่นเนาะเออเพิ่นกินเลี้ยงในโรงเรียนบ่
โดย
แต่วันนี้อาจารย์ครูเพิ่นกินเอง
โดย
อ่าแต่ตอนแรกเพิ่นก็ได้บ่ได้สอนเพิ่นล้างถ้วยล้างบวงเก็บ
มีแต่มื้ออื่น
มื้ออื่นจังไปไหม
โดย
อืมแต่ตอนเช้าลงอยู่บ่
ไป
แม่นบ่
โดย
แม่นพากันออกจากโรงเรียนน่ะบ่จักนี่
บ่
เดี๋ยวพากันออกจากโรงเรียนนะไผมาถ่ายก็มีแต่บ่ได้ไปโรงเรียน
นายกินเลี้ยงก่อนก่อนสิพักนะ
อืม มันกินเลี้ยงในโอกาสยังนะ
บ่ฮู้
ในโอกาสวันครูนี่บ่
เออโดย
วันครูที่ผ่านมานี่บ่
โดย
อ๋อ โอ้ต้นดอกแคนงามแท้เนาะดอกสีม่วง
เป็นดอก เจ้าของเพิ่นว่า
บ่แม่นดอกสีม่วงใด
กินไป
ดอกสีแดง
ปิดกิโลแล้ววะ
โอ้เจ้าของสวนเพิ่นมาบ่
โดย
อืม
เป็นหมู่กับแม่ย่าเด้
ฮะ
เป็นหมู่กับแม่ย่า
เอ้าก็ดีได้เป็นหมู่กับเพิ่น อาหาสิมาอยู่นี่มีหมู่เลย
โดย
โอ
หากมีคนเดียวแหละ
้ ฮะ
หากมีคนเดียวแหละ
มีคนเดียวนี่
โดย
อืม
เพิ่นว่าอยากกินไปปิดกิโลแล้ววะแต่มันแตกแน่แล้ววะ
เด้อ อ่าหยอดแหย่มันติ
โดย
ประมาณว่าไอ้ หนึ่งรถย่อนดอกแคนี่แซ่บเลยดอก ดอกแคดอกหยังนี่หนึ่งจำเจียวปลาแดกตัวยังไง ปลาโท บาทนี่ โอ้ <sighs> ไปไปย่างพุ่นกันไป นั่นไป อืม ตอนแรกบ่ได้เข้าโรงเรียนเราอะ ครูกินเลี้ยงเพิ่นพักผ่อนล้างถ้วยล้างบ้วง
มือก็ไปอีกไปแต่ขาบเดียวแล้วมืออื่นก็ได้
บืนโดยสบายดีเนาะบืนวันยังบืนนี่
มันประหัดมืออื่นก็วันศุกร์ก็ขาบเดียวเลยนะ
อ๋อ นักเรียนยิ้มนักเรียน
สองได้ สองครับ
สองก็สอง
เออผู้ตู้เย็นเนาะสองหน่วยเรียนกันสลายเลย
โดย หักตู้เย็นเป่าด้วยนะ
ตู้เย็นเปล่า
โดย
บ่มีของกิน
อืม
ขาดอาหารแล้ว
ไปไปหาเอาแล้วอ่ะบ่มีกะเนาะเจ้าโบ
ปาดคาสวอแล้วมาใส่วันนี้
อืม
ก็ปาดโห
ผู้น้อยผู้น้อยเนี่ยเอาไว้ใช้งานใช่ผู้เฒ่าใช่ปาดแล้วนางเนาะ <laughs> เขาเล่นโมฮันเนาะชมโบ อืม โอ้กินปลาเด็กเราเนาะ
นั่นแหละ
ถ้วยถ้วยเลย
มันมันโปมเลย
อืม
โปมขึ้นมันเต็มเลยมันเต็มโปม
อืมอืม มันปูมันแตกไง
เดี๋ยว วันนี้พามจนจะแตกหมดเลยปะไคออกมา
มายิ่งอากาศร้อนอย่างนั้นเนาะ ไปอยู่หลังบ้านพุ่นล่ะไป แหมลังได้ดิ เนาะ
โดย
ยืนอยู่แหมลังไปเพี้ยเขา
เห็นแล้ว
ไอ้น้อยเองข่าวยังไอ้น้อย
ของปลา
เขาก็ปองปลาไหวเนาะคักจะได้ปองปลา ซอยหัวไข่ใส่บักพริกใส่เนาะไอ้น้อยเนาะ
ปองปลาสิปอปะเลยปองปลาก็ได้
อืม
ปอเตียงก็ยังจองปองแหละตั้งโซ่ไว้
อืม ตั้งโซ่ไว้บ่มีกินน้อยน้อยน้อยเนาะน้อยน้อยเด้อเข้าไปก่อนเด้อ
โดย ตั้งโซ่เมียนแย่งเนาะ
อ่ะเนาะ โอ้ โห คอนกลุ่มๆทานทั้งนี้
โซ่ลุเลยปะจ๊ะ
อืม
มันไหมล่ะไหมเบิดล่ะ
ใหม่บ่ได้
โอ้ยแต่ยัง
โอ
ใหม่ได้หยอกเลย้เด้
ใหม่มันยุบบ่ได้เนาะ
โดย
วังวังวังโนโนยังทันไหม
อืมหมอใดมันโน่นี่มันเสียงมันยังบ่ได้ใหม่
โดย
ดู
แบบสังเกตง่ายๆแบบนี้เนาะ โอ
กับเอาใหม่เอาใหม่แทงเบิง
้ มีไผจะมาหานางวันนี้
บ่มี
บ่มีไผฮะนั่งลงก่อน บ่ได้มีไผมาบ่
ดู
อืม โดยเจ้าไปเรียนบ่มีไผเพิ่นมาบ่เห็นเจ้าจ้ะ อย่าเพิ่นมาเลยเมนวนได้บ่ได้มาบ่
บ่
มา
เออ
จากบ้านเนี่ย
เพราะว่าต่างคนต่างมีเวียกหลายหม่องหลายบ่อนเนาะ
โดย
ดู
มีหลายหม่องไปไว้พี่น้องเอ้ย แต่ปกติแหละชอดปุ่นชอดพี่ลงใต้ลงเหนือ
ดู
มาเจ้าบ่หลอดเลย มาเจ้าบ่
ดู
เอามาแต่ใส่
ขอนำเขา
คนในบ้านนี่บ่
ดู
โดยพวกข้างๆชวนนี่แหละคอน
เออ เอาเลี้ยงไว้บางทีแค่อัน โจรขโมยมา
โดย
อย่าดินมันฮะดินลายวันนี้ได้มานี่มันเหงามาหน่อย
มันกินแต่แมงไม้
มันกินแมงใหม่โกมันถูกกระสุน
โอ้กินแมงไหม้นี่พญาติลายได้กินแมงไหม้
นั่นแหละ
โอ้
หากินแมงใหม่ใช่ไหม
สิแหนนดแขนข่อยบาทนี่ เอ
เป็นแขนแค้นขาหน่อยจะแค้น
ย เออ โอ้ ยัง ไปตีกัน
จ้ะมันก็เบิ่งที่โห มันเข้าสวนบ่ได้มันเห็นหยัง
ไป
กระเจ้าเขาให้งัวเขาแล้วปะ
แม่นบ่ให้งัวบ่ได้ให้ลูกบ่ เออคือให้คือให้คนแท้
เขาหน่อยเองว่ะ
ให้งัวช้ำนี่ให้ก็ลูกสิช้ำใด
เด็กงัวล่ะ
เออ คนในบ้านนี่บ่เป็นเด็กงัวบ่
โดย
อืม เนาะสมบู ให้ลูกช้ำนี่อันให้ง่วงช้ำนี่เหรอ ช้ำให้ลูกจิบนานั่นบ่เหรอนั่นมันทางคอบ่
โดย มันคัน
มันเกิน อ่าเนาะเพราะว่าลูกกันนะสองคนกะปิดคอมเมนต์มันได้พ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเห็นเด็กๆกะบดีปานใดเนาะ วันนี้ก็ได้เข้ามาเยี่ยมมายามทางเงินชมโอ ก้อนกลุ่มกลุ่มนั่งนะ อ๋อ
สบายดีพอทมี
โดยสบายดี
อ๋อทางว่า สบายดีไอ้
โดยสบายดี โอ้
<laughs> ทางนี้ยิ้มเลยทางนี้
ยิ้มเลย
ยิ้มเลยทางนี้ เฮ
เออ้
ยยิ้มเป็นแป้นเลย
มา
พี่ดอยน้องหลอดไปโรงเรียนนะท่านมาชูน้องหลอดเอาวงก็ไปให้ถวายทั้งวัดแล้วนี่
จังหวัดเนาะ
โดยพอดีเลยแหละ
แต่วันนี้บ่ทันแล้วบ่นี่ แต่สามโมงก็ต้องได้กลับ
มันเป็น จะเป็นมือใหม่วะเนี่ย
แมน เป็นมือใหม่เพิ่นอาจจะได้มา
โดย
ไอ้ ครูลังอันยังนายนายล้างถ้วยเพิ่นนะบ่ได้ไปโรงเรียน
นายล้างถ้วย
อ้าว
โดย
เป็นนายก็ยังได้รังถ้วย
ก็ว่าลูกน้องกินแต่นายล้างบ่
เออ
<laughs> บ่เพิ่นว่า ไอ้ ลูกน้องอันใดแบบไงอันเบ้าง่ายว่าอาจารย์เพิ่นกินเดี่ยงในโรงเรียนน่ะ
เอาเลยเก็บความสะอาด
ตอนแรกเพิ่นได้ เก็บความสะอาดหรือว่าล้างถ้วยล้างบวง
โดย
คิดว่าให้ลูกศิษย์กินแต่นายล้างนะ
อืม
แข็งได้ชุมเจ้านี่คือบ่ไปช่วยเพิ่นใช่นะเพิ่นไปช่วยบ่
ซอยซอยอยู่บ่เช้านี่
อืม
ย่อถ้วยไปให้นาย แล้วก็ไล่ซอย
อ๋อ ตอนแรกก็เฮาบ่มีหยังก็ไปช่วยเพิ่นนั่นแหละ
โดย
มีของเดืออยู่บ่นาย
อืม
<laughs> ได้กินหยังนะเพิ่น
บ่ได้กินหยัง
เอ่อเอาไปกินเลี้ยงยังแต่เพิ่นเอาหยังมากินในโรงเรียน
เลยเป็นกินแต่มาซื้อนี่กู
อืม
เบียร์
ฮะ
เอาเบียร์
เจ้าน่ากินเบียร์
บ่
ไปจ้ะ
บ่
นาย
โอ้ เพราะว่าเพิ่นโดนๆจัดงานที่เพิ่นก็มีสังสรรค์ในหน่อยนึงแม่นบ่
อืม
เลย
โอ้คิดว่าเจ้ากับน้องโดดอ๋อตั้มตั้มนะ
ชนชนชนนะดิ
ชนชนโอ้บ่ได้ไปโรงเรียนเพลงได้เนาะ
เนาะ
โอ้บ่ไหวได้เฮ้ย ตีถึงไม่เฉได้บ่ได้ก้น นั่นแหละ
เออ
หลอดเป็นยังว่าคือเหงาฮะ
อืม
เบิ่งนึกว่าศพคนน่ะแบบห่อนในน่ะ
เป็นยังหลอด
ฮะ
แบบห่อนในแล้ว
หอนในบ่
ใช่มึงดูฮะ
ขายโคมในแล้ว
อืมเบิ่งให้ชบนะ
อืมอยู่บ้านเฮาต้องเป่าเนาะต้องพิงยังไปเป่า
น้องพิงก็
เดี๋ยวนี้คนไข่ลายตอนนี้อากาศมันเปลี่ยนไข่ลายแล้วก็
น้องพิงก็เจ็บปาก ไข้ได้อยาก ออก
ไข่เป็นตุ่มแล้วก็ฮ้อนใน
แม่นไข้ตุ่มมาปากแล้ว
น้องพิงก็ยัง ต้องไปเป่าเป่าหมอบ้านเฮานะ ใช้ยาเด็กกับบ่เซา
ยังไงเพิ่นยังกินยา บ่กินซ้ำแต่ก็นอนบ่หายแล้วบ่กิน
อะไรเป็นพ่อเอิมเขามาหาเมื่อไรนะ
บ่มีแล้วบ่อยาก
หมู่บ้านนี้เขามา
เมื่อวานนี้บ่
โดย
อืมเพิ่นว่าจังได
บอกว่าอัน มีบุญโทรบอกว่าอัน ฉันบอก ขอวงกบน้ำผู้เฮิมว่ะ
เอ
โอ้
อวงกบแม่น
แม่นแม่น แม่นคนไม่ว่าง่ายว่าทั้งแม่บุญถามว่า
นี่บ่
แม่นว่าลุงเอ้ย เจ้าอันบังกบนี่จะไปใช้อย่างอื่นทางใดอยู่บ่เราว่าบ่ได้น้องไอ้เราว่าบ่มีเราว่า น้อง
แม่น
น้องสิเอาไปใช้เฮาว่าอยากเอาไปถวายวัดอยู่บ้าน อยู่ในบ้านนี่แหละบ้านพุนสิบนี่แหละวัดป้าว่ะ
ทั้ง
อุ้ยเอาไปโลดเราว่าสาธุเอาบุญนำกันซั่นเราว่า
แม่นอยู่
เพราะว่าขาดหลายอย่างเนาะวัดป่านั่นก็ได้โอ้
แม่น ขาดวงกบแล้วก็บานประตูเด็กลาได้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
หลายอย่าง
คือเมื่อวานเนี่ยคือเห็นบาบุญเพิ่นเอาปูนบ่ไปถวาย
โอ้
แม่นอยู่เราปูนลงไป
เอาปูน เอาปูนไปถวายอยู่วัดป่า
อืมอืม
มันคงขบุญน่ะบ่
มีอันน่ะเด้อกับแม่บุญสิออกอันสิมามื้อนี้มาแจ้งเรื่องหนึงเด้อนางเด้อ
โดย
ทางพ่อเฮิมเพิ่นได้โทรหาแม่บุญเมื่อวานนี่ เนาะ
โดย
ที่ว่าพ่อเฮิมเพิ่นให้แม่บุญนั่นเอาอันชื่ออันหูกระต่ายน่ะมาให้ชุมเจ้าแต่วันนี้พ่อเฮิมไปถามแต่งบบ่พอนำเรานะ
โดย
ก็เลยว่าโจ้ก่อนเด้อนางเด้อ
โดยโดย
โดย
โดยเพราะว่างบนำพ่อเฮิมหั่น หูมันบ่แม่นหูกระต่ายถ้าหูกระต่ายนั่นใช้บ่ได้มันต้องเป็นบานลูกกลอน
โดย
มันมีลูกกลอนล็อกเลย
แม่น ลูกกลอนล็อกแล้วก็มีอันน่ะกุญแจน่ะหน่วยกุญแจล็อกนะ
เออ
ตัวนั้นน่ะมันมันราคาสูงแต่แบบนี้พอเฮอมันเงินเงินด้านเรื่องเดือนละแสนมันบ่พอ
โดย
ไม่แต่ว่ารอต่อไปเด้อนางเด้อ
โดยโดย
โดย
โดย ตอนพ่อเฮิมอยู่เมืองพีนหันพ่อเฮิมว่าให้แม่บุญซื้อมาก่อนแต่ว่าแม่แม่บุญนั่นว่าโอเคอยู่แต่ว่าบ่ได้ไปถามราคาเพิ่น
โดย
พอพ่อเฮิมกลับมาพ่อเฮิมไปถามราคาแหละ เงินเราบ่พอบาทนี่เงิน
แล้วก็เลยโจไปก่อน
เลยโจะไปก่อน
โดย
โดย มีแต่ว่าอัดไว้ชั้นแรกก่อนเนาะ
แม่น
โดย
บ่เปิดไว้เด้อมันบ่ลมเดี๋ยวประตูตีตุ้มต่ำตุ้มต่ำเดี๋ยวมันสิแตก
โดย
แต่เฮาบ่มีหยังเฮาว่าคนบ่เพิ่นเพิ่นบ่มาถ่ายเพิ่นบ่อยากเบิ่งทางในกะเฮาก็บ่เปิดก็ยะมันมันลมเนาะช่วงนี้
อืม แม่น
โดย
เดี๋ยวเฮาเผลอเดี๋ยวมันตีตุ้มต่ำตุ้มต่ำอีก อืมอันใดยันว่า ไอ้เมื่อวานนี่พ่อเฮิมเพิ่นก็ว่าว่าทางได้ให้แม่บุญซื้อมาแม่นบ่
โดย
อื อันนี้พอเพิ่มเพิ่นกลับเมื่อเพิ่นไปถามเนาะโอ้ยเราว่าดีได้อบ่ให้น้องชื่อก่อนดอกเงินน้ำอ้ายก็บ่บ่ได้พอเด้เราว่าจะได้ติดหนี้แม่บุญเด้อเราว่า
อืม
ที่แม่บุญบ่ได้ชื่อแม่บุญก็บ่มีเงิน
<laughs>
ที่แน่ๆได้
เออ
นะ เราถามเราลงมา อย่าว่าชุมลูกรอถามว่าเออใช่เพิ่มมาแม่บุญสิชื่ออันนั้นมาให้แต่คือบ่เห็นชื่อมาเนาะ
แม่น
เลยมาแจ้งชุมลูกก่อนเด้อ
โดย
คือในตอนนี้สมมุติว่ามีไผมาถามก็บ่มีหยังเลยนั่งไอ้ตอนนี้
คะ
โดย
เบิดแล้วเนาะมันงบเบิดแล้ว
อืมหมดแล้ว มีแต่รอถ่ายว่ามีตู้เรา ออกพรรษามีตู้อยากขึ้นเฮือนก็แจ้งอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่น
ว่าอยากขึ้นเฮือนเอามือจบมืองามเพื่อผู้ใหญ่เพิ่นรับผู้หรือว่าอยาก ซอยผูกคอต่อแขนเฮาก็บ่ฮู้ตัวนะหรือว่าเฮาบ่มีก็เอาไก่ตักโตตักใดพายผูกแขนมัดเอาขึ้นเอามือเอาย่ามันเนาะ
แม่น
โดย
จักโตแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
ไก่จักโตแล้วตอนนี้
รอด จักโตแล้วไก่น่ะ
ยังบ่ทันได้ไข่จักโตเลยอัน
สิบเอ็ด
มันน่ะ
โอ้หลายแล้วซะ
แต่ว่าขึ้นเฮือนนี่บ่ขาไก่ในเฮือนเฮา
แม่น
ถ้ามีเงินน่ะซื้อไก่ในตลาดตัวเป็นครัวไว้
ซื้อเอา
เพราะว่าขึ้นเฮือนมือจบมืองามนี่เพิ่นบ่ให้ขาชีวิต
อืม
โดย
โดย
ตัวสัตว์เนาะหรือว่าหยังก็แล้วแต่
แม่น
มันบ่งาม เนาะ อืม เฮ้ยว่าว่านะเออว่าว่าบ่มีนะโดดว่ากันก้มหน้ามาเลยบาดนี่
คืองอยๆแงวๆแท้นี่บ่ <laughs> บ่ นี่แท้นี่คืองอยแท้นี่
ฮะยิ้มนึกว่าเงยหน้าขึ้นนึกว่าเฮ้ย
ฮะ เนาะบ่
อย่าเครียดนะขี้ดินนะ
บ่ได้มาหาหลายมื้อแล้วก็
อ่า
เนี่ยคือคนน้อยเลยเนาะบ่มาหาเลยเนาะ
อืม
<laughs>
ซาอยู่ผมนี่ขึ้นเหนียวแท้เดี๋ยวเบิ่งค่ะ มือหนึ่งอันจักมือสะเธอหนึ่ง
เทื่อหนึ่งซะ
ถ้าก็ไปนะหม่องหมู่แถวหม่องขายเครื่องบ่บ่ไปร่วมหมู่หลายมันชุมชนหลาย
อืม อืมเดี๋ยวติดเห่าน้ำมูยากได้เนาะ
อย่าติดพญา
แม่น
ไปแทหัวโหลนคือเก่าได้เนาะหลอดเนาะ
เอาย่านอยู่ฮะเขาน้อยก็ว่าอยู่บ้าน
เคยบ่เอ้ยตอนนั้น
สโบนะเทเทหัวโหลนแม่นบ่สโบติดเห่านี่แม่นบ่
เนาะ แม่น รอบนั้นน่ะ
โดย
อ่า
เดี๋ยวนี้บ่ได้มีแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เนี่ยแท้หัวละเลย
เทหัวโหลนเลย
เบิดแล้วบ่
โดย
หลอนคักเป็นยัง
โดยจะบ่มีผมจักเส้น
สมมุติว่าวันนี้ติดเห่านี่แม่ย่าแล้วเทนี่กล้าเข้าโรงเรียนอยู่บ่
<laughs>
บ่
บ่เข้า
สิเป็นหยังเนาะ
สิเป็นหยังเอาเพโดได้เขียนโดด
แม่น
บ่กล้าได้ไงเป็นชาวเราตะกี้น้อยแล้วเนาะ
อืม ก็บอกติดเฮาเว้ย
มีแต่ประมาณนี้ได้ล่ะเอ้ยที่แม่บุญเข้ามาญาติชุมเจ้าว่าเออแม่บุญ
โดย
คือบ่เห็นชื่อนั้นมาหาจักเทื่อเนาะ
ฮะ
โดย
อืม เมื่อกี้นี่เราหายง่วงเมื่อกี้นี่ หายง่วงซำนี่หายลูกกี่ซำได้วะ
ไผ เนาะ
โอ้ยสโบยก็ลองดอดลูกผิดเลย
<laughs> แล่นเลยบ่อยู่
เลยเห็นเลย หายง่วงคือหายคนนี่ เนาะ ไปสันเนาะมีแต่ว่าทั้งแม่บุญก็ใกล้สิฮอดเวลาเมื่อรับน้องพิงในเด้อล่ะเด้อ
แม่น
โดย
แล้วเมื่อแม่บุญสิเข้าอะไรมาทางนี้สิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่ ตั้งมุกตั้งใจเรียนเนาะ
โดย โดย
เลย มีแต่ว่าไอ้ มีหยังกระทั่งไผมาทายกะ ว่ามีหยังเพิ่มเติมหรือบ่ไงว่าเพิ่นถามเรื่องอื่นเนาะบ่มีหยังเลยตอนนี้เรื่องเพื่อนเรื่องซานเจ้าอันแหละ
โดย
แม่น
ไปซันแม่บุญจะกลับก่อนเด้อ โดยอ่ะสบายดีก่อนละ
สบายดี
เน
โ
สบายเด้อ
อะ
ดย
สบายเด้อแม่บุญ
โดยมามักระเบิดแม่บุญบาทนี้
เนอะ ไปสไป
นะเนาะได้ออกไปทั้งพุ่นน่ะเบิ่งเพื่อนเมืองซ่านแล้วก็ ได้กลับเลยเมื่อคอยพี่น้องเลย
เมื่อ โอ้เต่ากับคนทนทนอยู่พุ่นน่ะ
ใกล้สิคลอดแล้วเราอ่ะ
อืมหลายมื้อแล้วบ่
พกเลยเด้โยกเลยเด้
โอ
ชอบ้
โอ้นี่ได้ผุดใหม่แล้วนะเสียมาพวกเก่า
เอาเอาไว้ไปปกได้นี่เนาะ
เตรียมเตรียมถ่ายันเป็นลุเลย
อืม
พกพกเลยบินเสียใจ
ครั้งแรกข่อยคิดว่าเราเอามาให้แม่เลี้ยงแม่เปล่าวะ
ตอน ตอนคืนก็ลุกลุกอันนั้นอยู่บ่ตุ
ตลอดนอนบ่เต็มอิ่ม
บ่สามีลูกน้อย
มันมีลูกน้อย
ทำได้ลูกน้อย
โอ
คนแรก ที่ได้นี่เนาะเพราะว่าหาบปิดนี่มันเวลาลงมามันจะตีตุ่มตุ่ม
้ แม่น
อืม อย่างสะอาดสะอาดครับปัญญา
เราจะไปล่างจะห้องแล้วพอเฮอว่าล่างบ่สันยังแล้ว
เออถ้าถ้าบ่
บ่ถ้าว่าสิล่างหันชุมเจ้าต้องเอาปูนขึ้นสูงก็หันตู้เอ้ย
โดย
ต้องเอาในห้องขึ้น
แม่น
เพราะว่าถ้าห้ามบ่ล้างมันจะเป็นขี้ฝุ่นปูนนั่นเด้
แม่น
บ่แม่นมันน้ำมันสิไหลแล้วเข้าปูนนี่
มัน บ่อันเออบ่เออตัวนั้นก็ต้องห้องกันแล้วเนาะ
แม่นต้องหาไม้ห้องสูงกว่านี้
บ่ ถ้าพื้นนี่นะถ้าเฮาบ่ล้างแล้วมันสิฝุ่นฝุ่นปูนน่ะมันสิขาวอยู่ตลอด
เราต้องได้ล่างล่างออกก่อนรอบนึง
ล้างแล้วก็เอาแปรงเอา
เออว่าอนามัยแล้วบ่ในห้องบ่สัน
มีแต่ว่างๆน่ะจังหาปูนหาไม้ห้องปูนน่ะจังล่างตัวเขามีสายยางอยู่ฉีดล่างกวดโพยกวดเนาะ
เออ
โดยจะขีดจะขีดมันขี้ได้จะขีด
แล้วเดี๋ยวจะมาสร้างเงิน
เออ
นั่นแหละ
สาเพื่อนมองงามนะ
เบิ่งแน่น่ะห้อยมืออันน้องหลอดว่าอันหมายไว้น่ะ
ห้อยมือและเพิ่นเคยได้เพิ่นอยากเห็นล่ะ
ไปเอามือหน้าดำๆน่ะดุบ่
ฮะ แม่รอยมือน่ะพุ่นน่ะ
โอ้ขนาดเพื่อนนั่นทำมีศีลดุบ่ได้เลยได้เนาะ ไปกลับกันนะตู้เลยโดยโดย
โดย
น้อยสบายดีนะ
โดย อ่าสบายดีเนาะ ไปบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ไป
โอ้ผลภาษาพัดเกือบไว้
อืม
เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย เสียงยังไงเอ้ย
ฮะ มีหยังวะเสียงหยังวะ
หืม
เสียงหยังจวดจวดน่ะอยู่ไส
เอาละไป
ไป
ไปบัดนี้เนาะ เรื่องสบุญเข้ามาเพื่อน้องสมโอ ก็ เขามาเยี่ยมมายามให้พี่น้องเอ้ยแล้วก็มาบอกทางน้องเพิ่นเนาะ เรื่องที่ลุงเฮิมน้องให้สบุญซื้ออัน ใบพับมันเนี่ยมันคล้ายๆหูกระต่ายแต่มันเป็นหูกระต่ายมันเป็นลูกกอดพ่อพี่น้องไอ้ลูกกอดล็อกไว้ล็อกหอกอะเนาะไว้ ล็อกทางนอกบานประตูนั่นแหละแต่ว่าทางลุงเฮิมเพิ่นงมน้ำสบุญกับโบมีแล้ววันนี้นั่งเดือน้ำลุงเฮิมหันยังเดือลำแสนนะวะ ให้สบุญซื้อมาให้ก่อนแต่ว่าทางสบุญบ่ได้ซื้อไปให้มาให้ทางน้องเพิ่นก่อน วันนี้ทางลุงเฮิมเพิ่นกลับมาเนาะกลับลงมา กลับลงมาก็เลยเราเข้าไปถามทางห้านบัดนี้ บ่พอพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมีสี่ห้องเนาะ มีสี่ห้องแหละค่ะถ้าอ้ายเพิ่นสิมาใส่ให้นี่เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าอ้ายเราสิคิด เพิ่มบ่หรือว่าจังใดเราตามหลักนี่ตั้งซื้อมาพร้อมตอนที่อ้ายเพิ่นติดนี่เราเราบ่คิด วันนี้พอหลังจากที่เฮาจ่ายเขาบอกค่าแห้งแล้ว จบแล้ววันนี้ให้อ้ายเรากลับมาเฮ็ดอีก เราสิคิดแนวไรเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะโดยกะตอนนี้คือ ยังบ่มีหยังเนาะ เรื่องเฮือนน้องสมโอพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะจังใดก็สำหรับคลิปนี้กะสิประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ยต้องสบุญขอตัวกลับก่อนเด้อขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องปัดสุสุสุคนเนาะไปแล้ว สบายดีสวัสดีเด้อ